สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่บ้านเจี่ย ตำบลทาม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นำพาทุกท่านมาเบิ่งชุมชนที่เก่าแก่อีกชุมชนหนึ่งของอำเภอกันทรารมย์ นั่นก็คือชุมชนบ้านเจี่ย ชุมชนบ้านเจี่ยเป็นชุมชนขนาดกลางครับ มีครัวเรือนอยู่ประมาณ 600 ครัวเรือน มี 3 หมู่บ้าน และบ้านเจี่ยมีอัตลักษณ์ มีเอกลักษณ์ที่สำคัญ ก็คือเป็นชุมชนที่ชื่นชอบการแข่งขันเรือยาวมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ตอนนี้ชุมชนบ้านเจี่ยก็ยังร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาวจนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่า 100 ปีในการสืบสานวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาว และชุมชนบ้านเจี่ยมีเรือยาวอยู่ในสังกัด 5 ลำ เป็นเรือโบราณ 2 ลำ นั่นก็คือเรือนางทองใบกับเรือนางสาวสไบทอง ซึ่งเป็นเรือโบราณขนาดบ่เกิน 35 ฝีพาย โดยเป็นเรือสมัยใหม่อีก 3 ลำ ใส่ชื่อธิดาหอมไกลทั้ง 3 ลำ เป็นเรือขนาด 40 ฝีพาย และเป็นเรือที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนบ้านเจี่ย เป็นที่ฮู้จักในสังคมการแข่งขันเรือยาว ชุมชนบ้านเจี่ยมีพื้นที่ติดกับเขตอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีแม่น้ำชีแบ่งเขตแดน และมีสะพานเชื่อมระหว่างบ้านเจี่ยกับบ้านท่าศาลา อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ ชุมชนบ้านเจี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ และได้รับการพัฒนามาตลอดครับ ในภาพท่านสิเห็นถนนคอนกรีตและสี่แยกขนาดใหญ่ ซึ่งบ่งบอกถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมนำภาพบรรยากาศและความสวยงาม ภาพมุมสูง มาให้ทุกท่านได้ชมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่อยู่บ้านเจี่ย แต่ไปทำงานต่างจังหวัด ไปทำงานต่างประเทศ ยังบ่มีโอกาสได้กลับบ้านเพื่อมาเยี่ยมชมบ้านเจ้าของ ได้เห็นความสวยงามการเปลี่ยนแปลงของชุมชนบ้านเจ้าของ ให้หายคิดถึง นี่คือภาพมุมสูง ความสวยงามของบ้านเจี่ย ตำบลทาม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ